สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับมือนี้ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ มาสูตรบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะครับพี่น้องครับมือนี้เสาร์วันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ มารับชมต่องวดครับพี่น้องครับคุณปุ้ยบัวใหญ่เนาะครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาชมมาฟังน้ำกันครับผมว่าเริ่มปีใหม่ครับคุณปุ้ย ครับเพิ่นจะเน้นครับจะเด่นจุดใดหรือเพิ่นมีเปลี่ยนปรับสูตรบ่ครับพี่น้องเนาะครับเนาะครับเอาเบาเถาบอหลายครับท่านผู้ชมครับมารับชมรับฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีปีใหม่ครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ เอาครับ เริ่มสักราชใหม่เนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
กับงวดแรก ของปีหกหกครับท่านผู้ชม ครับ เอาบ่าวเฒ่าขออวยพรให้คุณปุ้ยเด้อครับคุณปุ้ยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาคุณปุ้ย
ครับผม ครับผมครับ
ครับ
ครับผม
เอาเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ อ่า จังไดครับงวดนี้คุณปุ้ย
วันนี้ก็เปลี่ยนแปลงใหม่ครับผมครับ
เปลี่ยนแปลงไหม
ครับผม
ครับ
เป็นสูตรใหม่ครับผมครับ
อ่าสูตรไหมมันบ่ครับผม
ครับผมครับผม
ครับ
สูตรเก่าเลยโละออกหมดแล้วครับผม
สูตรเก่าได้โละออกไปหมดแล้ว
ครับผม
ครับ อืม
เริ่มใหม่ครับผม ปีใหม่
เริ่ม เริ่มใหม่ปีใหม่เนาะคุณปุ๋ย ครับผม
ครับผม
อ่า เอาก็ถือว่างวดที่ผ่านมาหลุดเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผม
ครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับคุณปุ๋ยกับคุณปุ๋ยว่าปีใหม่นี่นะครับเนาะ ครับ โละสูตรเก่าครับ อ่าเอาสูตรใหม่ขึ้นมาบ่ครับคุณปุ๋ย
ครับผมครับ
ครับ จังไดครับบรรยากาศทั้งพุ่นอากาศเย็นสบายบ่คุณปุ๋ย
ครับผมเป็นเย็นๆครับผม
อากาศเย็นนะครับท่านผู้ชม ครับก็ถือว่าบรรยากาศดีตอนเช้าครับ เลยพาท่านผู้ชมนะครับเนาะมาชมบรรยากาศยามเช้า นะครับบ้านเฮาน้ำกันนะครับมาสูดบรรยากาศตอนเช้าๆอากาศดี ครับ อากาศดีแล้วคุณปุ๋ย
ครับผมครับ อากาศดีครับผม
ครับ เอาเว้าเรื่องสูตรเฮาต่อครับคุณปุ๋ย
ครับผม
สูตรเก้านีโล
วันนี้
ครับ
ครับผม สูตรเก้านิโลครับผมครับ
ครับ
โลออกไปแล้วครับผม มันบ่เข้า
อ่า
มาหลายงวดครับ
ครับ โลออกไปเลย
ครับผม
ครับ
เฮ็ดสูตรใหม่ขึ้นมาครับผม
อ่า สูตรไม่นี่ใส่จักสูตรหรือจังไดคุณปุ๋ยครับ
ใส่ประมาณ ห้าสูตรครับผม
ครับ อ่า
เฮ็ดเฮ็ดขึ้นมาหาสูตรครับผม
ครับ อ่าจังไหนคุณปุ้ย ครับผม
ครับผม
อ่า ปีใหม่ได้ไปไสบ่ครับ
ไม่ได้ไปไสครับผมอยู่ที่บ้านครับ
อ่า ครับผม ก็ได้คำนวณ เอาสูตรใหม่ขึ้นมาให้ เอฟ ซี
ครับผมครับ
ครับ ตามสูตรนี้จังไหนคุณปุ้ยแต้มเด่นแต้มจังไหนครับ
นั่งอยู่ แต้มนี่แต้มผมก็ มันเด่น แต้มนี่แต้มเด่นเจ็ดครับผมเจ็ดรองหนึ่งครับผม
อ่าครับ คือสูตรของคุณคุณปุ้ยนี่เป็นสูตรคือแต้มคือแต้มเจ็ด คือเด่นนี่แต้มร่วมกันนี่ได้เจ็ดมันบอกคุณปุ้ย
ครับผมแต้มซ้นกันเลยครับผม
ครับ อ่า แต้มจะได้เด่นเจ็ด ร่องหนึ่ง
ครับผม
ครับคือคือเขาจับคูมาใส่กันแล้วเนี่ย ได้ลงได้เจ็ดกับได้หนึ่งมันบอกคุณปุ้ย
ครับผมแต้มแต้มเป็นตัวกันครับผม
อ่า ครับ อืม เอา ครับ สูตรนี้ก็ถือว่า เอาสูตร สูตรใหม่มาประเดิมพ่อสอใหม่
ครับผมครับ
อ่าครับ เอาเลยครับคุณปุ้ย
ครับผม วันนี้ เด่นบุญเด่นหกร้องศูนย์ครับผม
ครับ หลักร้อยนะครับ
หลักร้อยเด่นเจ็ดร้องเก้าครับผม
หลักร้อยเด่นเจ็ดรองเก้าครับท่านผู้ชม
ครับผม
อ่าหลักร้อยเด่นเจ็ดรองเก้าครับ
ครับผมเด่นบนกับเด่นหกร้องศูนย์ครับผม
ครับ เด่นบนเด่นหกร่องศูนย์ครับ
ครับผม
ครับ
จับคู่ก็มีหกหนึ่งครับผม
อ่าหกหนึ่งครับ
หกห้าครับผม
หกห้า
หกสองครับผม
ครับหกสองครับ
ศูนย์เจ็ดครับผม
ศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์แปดครับผม
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์สองครับผม
ศูนย์สองครับ
ครับผม
ครับคุณปุ๋ย
สามตัวก็มี เจ็ดหกหนึ่งครับผม
ครับ
เจ็ดหกห้าครับผม
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกห้า
เจ็ดหกสองครับผม
เจ็ดหกสองครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดครับผม
เจ็ดศูนย์เจ็ดครับ
เจ็ดศูนย์แปดครับผม
เจ็ดศูนย์แปดครับ
เจ็ดศูนย์สองครับผม
เจ็ดศูนย์สองครับคุณปุ๋ย ครับ ชุดใดเด่นมีตกกันมาคุณปุ๋ยหรือจังไหนครับ
ตัวกันบ่ครับผม
ครับ
เอาชุดเด่นก็แล้วผมนะครับชุดเด่นก็เป็นหกหนึ่งกับหกห้าครับผม
อ่าชุดเด่นครับ ชุดเด่นเน้นไปที่หกหนึ่งกับหกห้าหลักหกมีหกหนึ่งหกห้าหกสองนะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผม
ครับแต่ว่าคุณปุ๋ยเน้นๆเลยคือหกหนึ่งกับหกห้า
ครับผมครับ
ครับ ชุดอ่า หกสองนี่กระเด็นร่องนะครับเนาะ
ครับผมครับ
ครับหลักศูนย์ก็คือศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ศูนย์สองนี่ก็เด่นร่อง
ครับผมครับ
ครับคือเห็นว่ามีชุดกันบ่คุณปุ๋ย
ชุดกันนี่ถ้าถ้าคันเก่ามานี่ ชุดกันจะเป็นเก้าห้าครับผม
ครับ
เก้าสามครับผม
เก้าห้าเก้าสาม
ครับผม
คือเก้านี่ก็อยู่ในอยู่ในชุดเด่นที่กันบ่ครับเก้านี่ ในสูตร
เก้านี่มันเป็นชุด โตกันครับผมครับ
อ่า ครับ คือคุณปุ๋ยเฮเดนมานี่มีเด่น เด่นหกร่องศูนย์
ครับผมครับ
ครับ แต่ว่าชุดเก้านี่ก็ถือว่า อยู่ในชุดกันชุดเด่นที่กัน
แม่นครับผมครับ
โอ้ถ้าเก้ามาจะเป็นเก้าห้าเก้าสาม
ครับผม
อ่าท่านผู้ชมคุณปุ๋ยกันนะครับนอกแล้วแต่ เอฟ ซี ครับ ถูกใจบอเป็นชุดกันเนาะคุณปุ๋ย
ครับผม
ครับ อันนี้เป็นชุดบนเดี๋ยวรอชุดล่างเด้อครับพี่น้องครับ เห็นคุณปุ๋ยบอกว่าต้นปีนี่จะให้ชุดล็อกชุดล็อก จะมาไหมบอกคุณปุ๋ย
แม่นครับผมครับเพราะว่าผมเฮ็ดชุดล็อกมาใหม่เนี่ยครับผม
ครับ อ่า
มันจะเป็นสีล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ล็อกห้าล็อกหกล็อกเจ็ดล็อกแปดล็อก ล็อกเก้าล็อกศูนย์สิครับผม
ครับ
ล็อก ล็อกหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่เก้าตัวครับผมแต่ผมเฮ็ดเฮ็ดมาเลยมันเข้าสมวดครับผมครับ
ครับ อ่า ครับคุณปุ๋ย
ครับผมแล้วผมจะ
อืม
เฮ็ดหลักสิบมาให้มันได้อยู่สองตัวสามตัวก็เอามาใส่ เลขล็อกที่ผมเฮ็ดไปครับผมแล้วก็เอาแต้มตัดเอาสิครับผม
ครับ อ่า ครับ โอ้ชุดล็อกเดี๋ยวนะครับรอให้คุณปุ๋ยคำนวณก่อนครับพี่น้องนะครับเนาะว่าคุณปุ๋ยจะปล่อยชุดใด
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเอาชุดล็อกเต็มมาส่งให้ ให้พ่อเฒ่าเบิ่งครับผมครับ
ครับ อืม
ครับ
นะครับจังรอชมครับพี่น้องนะครับเนาะคุณปุ๋ยว่าปีใหม่นี่สูตรล็อกนี่กะ สูตรใหม่เห็นบ่ครับผม
ครับผมครับ
อ่าสูตรใหม่นะครับเนาะ กับชุดบนชุดบนคุณปุ๋ยกะเป็นชุดใหม่ชุดล่างกับชุดใหม่
ครับผมครับ ครับผมชุดใหม่เมื่อเลยครับผมครับไอ้พวกเขาเอาออกมาเลยครับผมวันบ่เข้าครับผมครับ
นะครับคุณปุ๋ย ครับ ครับ อ่า
ว่าปีใหม่ก็ก็มานั่งเฮ็ด เป็นสูตรใหม่ไปเลยครับผม
ครับ อืม โอ้ท่านผู้ชมครับนะครับเนาะ เน้นนี่คือเน้นที่หกหนึ่งหกหารมาคุณปุ๋ย
ครับผมครับ
อ่า ครับผม นะครับลักลอยเฮ้ากะ ลักลอยนี่ก็เปลี่ยนสูตรใหม่มาคุณปุ๋ย
แม่นครับผมครับ
อ่า หลักร้อยคุณ
สูตรใหม่หมดเลยครับผม
อ่าสูตรใหม่หมดเลย ครับ เอาครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับปีใหม่อวยพรให้ เอฟ ซี นะครับผม
ครับผมปีใหม่ก็ให้ เอฟ ซี มีความสุขทุกคนนะครับผมเด้อครับผมให้ถือหวยถือลอตเตอรี่ครับผมให้ร่ำรวยครับผมครับ
ครับ ครับคุณปุ้ยอ๋อครับก็ขอบคุณคุณปุ้ยครับผมครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวจังรอชุดล่างนะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อครับผมครับปีใหม่ครับคุณปุ้ยว่าโละสูตรเก่าเนาะครับเนาะเป็นสูตรใหม่ครับผมสิบเจ็ดมกราคมหกหกครับพี่น้องหลักร้อยนะครับเนาะเด่นเจ็ดรองเก้าครับผมเด่นบนเด่นหกรองศูนย์ครับจับคู่หกหนึ่งหกห้าหกสองนี่ชุดเด่นฐานเน้นๆเลยคือหกหนึ่งหกห้าครับพี่น้องกับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สองเป็นชุดร่องครับถ้ากันคุณปุ้ยว่าถ้าหกกับศูนย์หลุดนี่เก้าจะมาทันทีครับพี่น้องกันเก้าห้า เก้าสามนะครับเนาะกับชุดสามตัวจับหลักร้อยใส่ครับจับตัวเด่นใส่ครับเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกห้า เจ็ดหกสองนี่ชุดเด่นเจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์สองชุดล่องครับถ้าชอบหลักร้อยเก้าก็จับหลักร้อยจับเก้าใส่ครับพี่น้องนะครับเนาะครับเอาบ่าวเฒ่าก็จะฝากบรรยากาศไปตอนเช้าๆนะครับพี่น้องครับบรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้องนะครับเนาะครับขออ่าบ่าวเฒ่าขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับในปีใหม่ครับพี่น้องคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกท่านนะครับเนาะครับนี่ครับกับบรรยากาศบ้านเฮานะครับเนาะครับพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ